สบายดีพี่น้องสกูสุขขึ้นพี่น้องเด้อ อีกปลานินพี่น้อง
สวัสดี พี่น้องหมดทุกคนทุกคน วันนี้แม่หมอนกับสิปิ้งปลานิลสิกินเด้อพี่น้องเด้อตะแลงเด้อ
ฝนตกพี่น้องฝนตก
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ฝนตก
ฝนตกแล้ว ตกเบิดคืนนั่นแหละมื้อนี้ มีอากาศร้อนหลายก็เลยตกใส่ สุกแล้วพี่น้อง
สุกแล้วมากินกันได้แล้วพี่น้องเอ้ยปิ้งปลานิลมามา
ได้แล้วพี่น้อง
ขายขายของดีเอา
ปิ้งปลานิล ส้มผักกาดพี่น้อง
ดีเลยละขายของดีน่ะ
ให้แซ่บกับพี่น้องเด้อ
ได้เงินเยอะๆ สบายดี ยามมื้อแลงพี่น้อง <laughs> ไปกินข้าวนำแม่หมอนเด้อมุตุขู่ทุกคนเด้อ
สบายดีพี่น้องสุขุสุขขึ้นพี่น้องเด้อ หาตอนแรกน้องคิงเด้อพี่น้อง
ปิ้งปลานิลส้มผัก แล้วก็แจ่วกะปิอะไรพี่น้องเลย แม่กินนำกันเมื่อทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี จะหักแพงเมื่อทุกคนเด้อ เอฟ ซี ทางลาว เอฟ ซี ทางไทยและทางต่างประเทศ เด้อให้เขานำกัน เด้อสลีเอ้ยเขาน้ำเอื่อยด้วยล่ะเด้อ นกน้อย ตุ๊กตาเพชรมาเด้อเขาน้ำแม่เด้อลูกเด้อ แล้วก็ นางทุ่มเด้อลูกสาวอีแม่อยู่กรุงเทพ แล้วก็น้องสาว คุยกันหมดนี่ล่ะ <laughs> วาสนาบ่ <laughs> เขาน้ำเอื่อยเด้อ มามามากินน้ำกัน ต้นบังมาเด้อเฮ้ย เขาน้ำเต็งเด้อ ส้มผักมันก็แซ่บแซ่บเลยนัวนัว ซื้อเศร้าบาท ปลาเหนือ สี่สิบบาทพี่น้อง ซื้อมาปิ้งเอาเอง แม่ทองพิงก็บ่ได้มามื้อนี้ ฝนตกหากะเศร้า ฝนตกก็เอาฮ้อนพี่น้องเอ้ย นับมาสิเดี๋ยวลูกพี่น้องบ่เห็นแต่ว่าจะนั่งห่าง ห่างไกลแม่โพดนับมาสิลูก พี่น้องบ่เห็นเจ้า อืมจะใส่กัน แซ่บบ่ปิ้งปลา
แซ่บ
สมพักแซ่บบ่
สมผด
พอดีสำนี่ สมแล้วมันจะบ่คิ้ว เอาทางไหนอันนี้บ่ อืมไก่นี่บ่ อืม อย่างนี้อย่างนี้ตัวนี้อีก เอาจานมาเลยจานอยู่หันมาใส่จะบ่อย่างนี้ มื้อนี้ก็ เห็นคลิปอัน แม่สอนเนาะ ขอบมุกขอบมุกขอบใจทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ ยายสอน หรือว่าแม่สอนก็ได้ อืมนี่ก็แม่มอนขอบมุกขอบใจที่ว่า บอกสอนลูกหลานให้อืมบอกสอนลูกบอกสอนหลาน ภูมิใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่า ได้สอนลูกให้ นี่ก็ดีใจทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างเนาะ แต่เว้าแต่สิ่งดีๆให้เขามีสติให้เขาคิดได้เนาะคิดได้หรือคิดบ่ได้นี่ก็ ทางนี้แม่ก็ยังบ่เข้าใจดอกว่าลูกสิคิดได้บ่ ที่ว่าแม่สอนเราออกไปนั่นดีที่สุดล่ะ ขอบใจหลายๆเด้อบ่ให้บ่ยากกันเด้อ เฮานั่นฮักแพงกันเด้อ สิ่งที่ผ่านมาเบื้องหลังก็คือว่าลืมไปซะที่เคยเว้าเคยว่าให้กันนั่นก็ ทางนี้ก็บ่ได้ใส่ใจดอก บ่ได้ถือโทษโกรธเคืองหยัง อภัยอโหสิให้กันเนาะ สิ่งที่ผ่านมา อืมเคยเว้าเคยว่าย้อนว่า บ่เข้าใจเนาะ ย้อนว่าแม่มอนบ่เข้าใจ อืมว่าอันใดเป็นอันใดอืม แต่ตอนนี้ก็คือสิเข้าใจไปแน่หั่นแหละมาฟังคำเว้าก็คือสิเข้าใจหัวอกผู้เป็นแม่แน่เนาะอันนี้ก็ขอขอบใจเจ้าหลายๆเด้อแม่สอนเด้อที่ออกมาสอนลูกสอนหลานขอบใจหลายๆเพื่อเตือนสติอันทางนี้ก็บ่ได้ให้ลูกให้หลานดอกเพราะว่าบ่เคยให้ก็มีแต่สคนให้เองคันเมื่อใดเนาะอีกสักวันลูกหันคิดได้นะทั้งสองคนน่ะโอ้ผิดแล้วกูนี่ผิดแม่แล้วสิมาขอโทษแม่เว้าดีนำแม่ก็แม่ยินดีจะดีนำเนาะแม่บ่ได้ให้บ่ได้ยากเด้อเด้อคันลูกดีนำแม่แม่ก็ดีนำแม่หั่นบ่ได้เคยว่าใส่มุกใส่ใจสิ่งที่แล้วไปแล้วก็คือแล้วทุกสิ่งทุกอย่างคนเฮาก็อภัยให้กันมีผิดมีถูกเนาะก็บ่ดีเสมอไปก็บ่ชั่วเสมอไปคนเฮานะในเมื่อมันกำบังพญามารมาเข้ามันก็พาให้ให้ลูกให้อยากเว้าคิดว่าบ่แม่นว่าลูกเว้าเองซะแม่ถือว่าพญามารพาให้ลูกเว้าซะอันนี้ฮะแม่สิบ่ถือผิดว่าลูกเป็นคนเว้าลูกเป็นคนด่าเนาะเป็นคนว่าให้แม่จังซั่นจังซี่แม่สิถือว่าโอ้มีมีมารมาขวบงำคือว่าหั่นแหละและแม่ก็ให้อภัยถ้าลูกดีนำแม่แม่ก็ให้อภัยยินดีที่อยากจะกอดลูกถ้าลูกดีนำแม่อันนี้แม่เว้าออกไปด้วยใจจริงเด้อที่ผ่านมากะลูกก็เคยให้แม่อยู่แต่แม่ก็ให้อภัยทุกเทื่อบ่มีบัดแต่เทื่อเดียวนี่ดอกหลายเทื่ออยู่ที่ตอนบ่ได้เฮ็ด YouTube YouTube เนาะก็บ่ได้ออกโซเชียลเพราะว่าบ่ได้เฮ็ด YouTube ที่ผ่านมาใครก็บ่ฮู้นำว่าอันใดเป็นแบบใดแต่พอมาเฮ็ด YouTube มาสร้าง YouTube ให้พี่น้องเห็นทั่วโลกแต่ก็มาว่ากันออกทั่วโลกเนาะก็ไปก็สิเห็นหมดเดี๋ยวก็บ่ว่ากันคนเฮาก็มีผิดมีถูกถ้าคิดได้ดีก็คันยังคิดว่าแม่คนนี้เป็นแม่ไม่ดีกับแม่แม่ก็ว่าหยังเนาะมื้อนี้ดีใจหลายที่เห็นนั่นแม่สอนออกเว้าเนาะดีใจหลายทั้งนี้ดีใจหลายที่ได้สอนลูกให้นะดีใจทุกสิ่งทุกอย่างขอบอกขอบใจอีหลีตัวนี้ที่ได้ยินคำนั้นที่ว่าอืมออกมาว่าให้ไปขอโทษแม่ดีกว่าดีกว่าสิมาขอโทษข่อยแม่แม่สอนเว้าในนี่เนาะดีกว่าสิมากราบข่อยไปกราบแม่เจ้าดีกว่าโอ้ยคำตัวนี้ภูมิใจที่สุดที่แม่สอนเว้าออกมาขอบใจหลายๆทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ ตัวนี้ก็ได้ ก็เว้าขึ้นในนั้นแหละเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผิดพลาดไป ถ้าขึ้นดีก็ก็ดีน้ำกันคือเก่านั่นแหละ อันใดก็ ลูก สัวดีกับลูก ยังหักคือเก่า แต่ว่าคันว่าลูกสิตัดแม่ก็สุดแล้วแต่เด้อ บ่ได้ว่าหยังทางนี้ก็ได้ แม่ก็อยู่ไปกินไปกับลูกกับหลานนี่นี่แหละหลานผู้เดียวเนี่ยห่วงแต่อันนี้แหละไปใส่บ่ได้นะ มันหัวใจเลยนี่แหละ ห่วงหมด นางลุงก็ห่วง มาหน้าก็ห่วง เห็นคลิปหลานคลิปมาหน้าเนาะ โอ้ยอยากหอมแก้มหลานกูเด้ดมหลานกูเด้อยากอุ้มเด้อยากกอดเด้พอแหละพี่น้องเอ้ยเห็นหลานน่ะก็น้ำตาตก
เอาเราได้ที่ว่าได้มาก
แม่เขาสิคิดไปได้กับเฮาก็เฮาบ่ฮู้สุดแล้วแต่ ว่าหยังอันนี้เว้าสู่ฟังเด้อบ่ได้บ่ได้ให้บ่ได้หยังอันนี้ ที่ว่าเว้าออกมาเนี่ยก็ที่ว่าเห็นคลิปแม่สอนภูมิใจภูมิใจเราออกมาเว้ามื้อนี้ ยกโป้ให้เราเลยมื้อนี้นะ ขอบใจหลายเด้อแม่สอนเด้อ ฮักแพงกันเด้อเฮาหั่น ถือเป็นหมู่เป็นครูกัน ฮักแพงกัน ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าว อืม มาเลย
เอาคลิปนี้คิงจะลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องบ่าวน้อยและครอบครัวด้วยน้องเด้อบ๊ายบาย
เอาคลิปนี้ก็มีมนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดตะไคร้กดกระดิ่งให้ส่องบ่าวน้อยและครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อบาย